ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีเซ็ตกล้องนะครับ ในกรณีที่เราย้ายตำแหน่งไปติดตั้งที่อื่นนะครับ นะครับ รหัส Wi-Fi จะจำอยู่ที่เครื่องนะครับ จะมีสองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับจะมี รูรีเซ็ตตรงด้านหลังครับที่ ใกล้ๆช่องเสียบสายแลนนะครับเรากดค้างไว้นะครับประมาณสิบวิจะมีเสียงทีนึงนะครับ นะครับ กดค้างไว้ประมาณสิบวินะครับอาจจะเร็วหรือช้าก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ปล่อยนะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะครับ ในกรณีถ้าเราย้ายไปแล้วนะครับ กล้องจะไม่ออนไลน์นะครับไม่สามารถรีเซ็ตได้นะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เมื่อกล้องออนไลน์เราจะสามารถ รีเซ็ต ที่แอปเลยก็ได้นะครับ นี่คือการติดตั้งขั้นตอนแรกครับ ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเราก็สามารถ ย้ายกล้องไปติดตั้งที่อื่นได้เลยนะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นการรีเซ็ตนะครับจะมีเสียงนะครับ จะมีเสียงดังติ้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 งครับเป็นช่วงๆครับ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีรีเซ็ตที่แอปนะครับแอปนี้ที่ที่แอปต้องต้อง กล้องต้องออนไลน์นะครับสามารถดูได้นะครับ เดี๋ยวผมออกจากหน้านี้ครับ ครับเปิดแอปขึ้นมานะครับ อ่า ผมมีแอป อยู่นะครับ ตอนนี้ ไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ตอนนี้กล้องออนไลน์อยู่นะครับ สามารถเปิดดูได้นะครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้ สามารถดูได้นะครับ เราจะไปรีเซ็ต กล้องกันนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ เป็น System Setting นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมี Reset Reboot นะครับ เราเลือกไปที่ Reset Camera นะครับ กดอีกทีหนึ่งตอบ Yes นะครับ นะครับ ต่อจากนั้น กล้องก็จะ Reboot เองนะครับ ครับ แค่นี้ก็เป็นการรีเซ็ตผ่านแอปนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ